สวัสดีครับ ผมอาจารย์พิภพ ปัญญาฟู ตำแหน่งอาจารย์ผู้สอนสาขางานยานยนต์ วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ วันนี้ผมจะมานำเสนองานวิจัย เรื่องการพัฒนาเครื่องมือตรวจสอบความตึงสายพานหน้าเครื่องยนต์ ประกอบการเรียนการสอนรายวิชางานปรับแต่งเครื่องยนต์ หน่วยการเรียนรู้เรื่องระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์สำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปวช ชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาเครื่องกล สาขางานยานยนต์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 265 จากปัญหานะครับที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน จากการสังเกตพฤติกรรมของนักศึกษาที่ได้ปฏิบัติงานในรายวิชา งานปรับแต่งเครื่องยนต์ เรื่องระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์ เมื่อทำการประกอบสายพานหน้าเครื่องยนต์ ที่นักศึกษาได้ทำการทดสอบ ปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อนักศึกษาทดสอบสตาร์ทเครื่องยนต์ เกิดเสียงดังขึ้น ขณะที่เครื่องยนต์ติด ผู้สอนได้สังเกตพฤติกรรมนักศึกษาหลาย ๆ กลุ่ม และได้เรียกนักศึกษามาสอบถามว่านักศึกษาก่อนที่จะทดสอบการทำงานของเครื่องยนต์นั้น ได้ทำการปรับตั้งความตึงสายพานหรือไม่ นักศึกษาทุกกลุ่มนะครับ ได้ให้ความชี้แจงว่าได้ทำการปรับตั้งความตึงสายพานโดยใช้มือกดที่หลังสายพานตามค่าที่คู่มือกำหนดไว้ แต่เมื่อผู้สอนได้ทำการทดสอบความตึงสายพานที่ตั้งไว้ ระยะความตึงไม่ได้ตามค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ จึงทำให้สายพานเกิดการสไลด์ตัวเกิดเสียงดังขณะทำการทดสอบเครื่องยนต์ จากปัญหาดังกล่าวนะครับ ผู้สอนในฐานะที่รับผิดชอบในรายวิชา งานปรับแต่งเครื่องยนต์ จึงมีแนวคิดในการจัดสร้างชุดเครื่องมือตรวจเช็คความตึงสายพานของเครื่องยนต์ ที่จะนำมาประกอบการเรียนการสอน เข้ามาช่วยในการปฏิบัติงานของนักศึกษา ในรายวิชางานปรับแต่งเครื่องยนต์เรื่องระบบระบายความร้อน ทั้งนี้เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยให้นักศึกษาใช้ฝึกทักษะในการปฏิบัติงานให้กับนักศึกษา ขณะที่ทำงานและให้มีมาตรฐานเดียวกัน ไม่ทำให้เครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบเกิดการชำรุดเสียหาย และให้นักศึกษามีทักษะในการใช้เครื่องมือพิเศษ อย่างช่างผู้ชำนาญในศูนย์บริการที่มีมาตรฐานในการทำงาน และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเป็นธรรมชาติและเป็นมืออาชีพ วัตถุประสงค์ของการทำวิจัยในครั้งนี้ 1. เพื่อสร้างและหาประสิทธิภาพเครื่องมือตรวจสอบความตึงสายพานหน้าเครื่องยนต์สำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปวช ปีที่ 3 สาขาวิชาเครื่องกลสาขางานยานยนต์ 2. เพื่อหาประเมินความพึงพอใจต่อการใช้เครื่องมือตรวจสอบความตึงสายพานหน้าเครื่องการทดสอบการใช้เครื่องมือกับเครื่องยนต์จริงนะครับ เริ่มตั้งแต่เครื่องมือนะครับ มีประแจแหวน เหล็กงัดยาง สายพานที่จะเปลี่ยนใหม่แล้วก็เครื่องมือทดสอบความตึงสายพาน คู่มือซ่อมนะครับของเครื่องยนต์ นะครับ เริ่มมาลำดับแรก ถอดสายพานเก่าออกจากเครื่องยนต์นะครับอันนี้คือตัวสายพานเดิมที่ติดอยู่ในเครื่องนะครับ คลายน็อตตั้งออกนะครับ ป๊อป ใช้เหล็กงัดยางดันนะครับ สายพาน ถอดสายพานเก่าออกจากตัวเครื่องยนต์นะครับ นี่อันนี้คือสายพานเก่า นำสายพานตัวใหม่ เข้าไปติดตั้งในตัวเครื่องยนต์นะครับ หลังจากติดตั้งเข้าตาม ปุเล่ต่างๆแล้วนะครับใช้ เหล็กงัดยางนะครับปรับความตึงเบื้องต้นก่อนนะครับ ปรับความตึงเบื้องต้นเสร็จ นะครับ ใช้เครื่องมือพิเศษ นะครับเกาะเข้าไปที่ตัวสายพานนะครับให้เหมือนกับการทำงานของเครื่องยนต์จริงเลยนะครับเกี่ยวไปตรงนี้นะครับแล้วก็ตรวจสอบความตึงของสายพาน นะครับ เอาร่องเกี่ยวตรงนี้ แล้วก็หมุน เช็คความตึง ให้ได้ตามค่าที่กำหนดในคู่มือค่าที่คู่มือกำหนดไว้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ได้ละ นะครับเอาร่องตรงนี้นะครับเกี่ยวเข้าไปตรงที่สายพาน นะครับแล้วให้เดือยตรงนี้กดที่ด้านหลัง ของสายพานรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน ปรับความตึงของสายพานให้ได้ตามระยะที่คู่มือกำหนดไว้ ประมาณนะครับ 11 ถึง 13 มิลลิเมตร นะครับพอ เราตรวจสอบความตึงได้เสร็จนะครับแล้วก็นำเครื่องมือออกนะครับแล้วก็ทำการล็อกสายพานนะครับ ล็อกสายพานให้ตึงแล้วก็ทดสอบการทำงานของเครื่องยนต์ นะครับ สรุปผลการประเมินประสิทธิภาพโดยผู้เชี่ยวชาญจำนวน 5 คน โดยการทดสอบ โดยผู้วิจัยและให้ผู้ เชี่ยวชาญทำการ ประเมินผลนะครับผลการทดสอบการใช้งานเครื่องมือตรวจสอบความตึงสายพานหน้าเครื่องยนต์มีผลประเมินดังนี้ ค่าเฉลี่ยรวมนะครับ x bar ได้เท่ากับ 4.56 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่า SD เท่ากับ 0.43 อยู่ในระดับดีมากเมื่อพิจารณาเป็นรายข้อจำนวน 10 ข้อพบว่า 1. มีประโยชน์ในการใช้ฝึกทักษะการปฏิบัติงานของผู้เรียนค่าเฉลี่ย 5.00 รองลงมาคือใช้งานได้จริงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ไม่ทำให้อุปกรณ์เกิดความเสียหายขณะปฏิบัติงาน ง่ายต่อการจัดเก็บและบำรุงรักษา มีความปลอดภัยในการใช้งานค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.80 และการออกแบบเครื่องมือเหมาะสมกับการใช้งาน วัสดุที่เลือกใช้มีความเหมาะสมแข็งแรง ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.60 รายละเอียดและความงามของเครื่องมือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.40 เครื่องมือใช้งานง่าย ไม่มีขั้นตอนซับซ้อน ค่าความแม่นยำของเครื่องมือที่ทดสอบเรียงตามลำดับ ผลการประเมินความพึงพอใจต่อการใช้เครื่องมือ ทดสอบความตึงสายพานหน้าเครื่องยนต์ที่ใช้ทดสอบกลุ่มนักศึกษากลุ่มเป้าหมายจำนวน 15 กลุ่มนะครับ โดยการผลการประเมินเป็นดังนี้ ค่า x bar ค่าเฉลี่ยรวมเท่ากับ 4.37 และค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน SD เท่ากับ 0.46 อยู่ในระดับ B เมื่อทำการพิจารณาเป็นรายข้อจำนวน 5 ข้อ พบว่าระดับความพึงพอใจเกี่ยวกับเครื่องมือใช้ง่าย ไม่มีขั้นตอนซับซ้อน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.80 รองลงมาคือค่า การใช้งานเครื่องมือจริงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.50 มีประโยชน์ในการใช้การฝึกทักษะการปฏิบัติงานของผู้เรียน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.30 ง่ายต่อการจัดเก็บและบำรุงรักษา ไม่ทำให้อุปกรณ์เกิดความเสียหาย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.13 นะครับ